ได้เรียนรู้เยอะมากที่ Google คือพี่ว่าเป็นโรงเรียนอะเป็นเหมือน campus ที่เรา เข้าไปเรียนในชีวิตจริงเราได้ทดลองเราได้ทำแล้วเราได้เรียนรู้เราได้เรียนจากคนอื่นๆด้วย
มันต้องใจแค่ไหนคะถึงจะกล้าตัดสินใจแบบนั้น
เป้าหมายของเราก็คือแค่อยากให้ชนะตลาดได้นะคะในระยะยาว
โอเควันนี้นะคะพิเศษมากๆนะคะเราจะพามาคุยกับคุณอ้อนะคะที่เป็น co-founder ของ Jitta นะคะ startup fintech ของไทยที่เปิดให้บริการแล้วทั่วโลกนะคะตอนนี้เราก็มาอยู่กับคุณอ้อแล้วนะคะ เย้สวัสดีค่ะคุณอ้อ
สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆทุกคนแล้วก็สวัสดีน้องนิชาด้วยค่ะ
ก่อนอื่นเลยอาจน้องๆอาจจะยังไม่รู้จักเนาะว่าเส้นทางชีวิตของคุณอ้อเนี่ยมันเป็นยังไงมาบ้างค่ะอาจจะให้ขอแนะนำคร่าวๆละกันว่าเรียนจบด้านไหนมาแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณอ้อไปทำงานอะไรมาบ้างจนออกมาเป็น founder co-founder ของจิตตะค่ะ
เริ่มจริงๆเนี่ยนะคะพี่เรียนปริญญาตรีจบที่ไทยแล้วเรียนจบเรื่องของ Financial and Banking เราอยากทำงานในตลาดหลักทรัพย์เพราะว่ารู้ว่าตัวเองอ่ะไม่ชอบงานที่มันเป็นลักษณะรูทีนอ่ะเรารู้ว่าเราชอบงานแบบนี้ก็เลยเรียนแต่พอจบอะค่ะจบเนี่ยเป็น crisis พอดีเลยเป็น crisis ต้มยำกุ้งตอนนั้นก็คือไม่มีงานทำเลย
2009
เรียกว่าจบมาไม่มีงานทำเหมือน
อืม
crisis ยุคนี้เนี่ย แต่ไม่เป็นไรเราก็เอ้ยเราไม่กลัวไม่มีงานทำเราก็ไปสมัครงานที่อาจจะไม่ตรงกับสายที่เราทำนะคะเพราะฉะนั้นพี่อ้อก็จะไปทำงานอื่นๆเกี่ยวกับเรื่องของท่องเที่ยวค่ะนะแล้วก็จับพลัดจับผลูอีกก็คือท่องเที่ยวเนี่ยเริ่มปี 2000 พอปี 2000 เริ่มมีดิจิทัลเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำตัวท่องเที่ยวอ่ะ
อืม
industry ที่มันจะแบบทำ reservation ออนไลน์พวกเนี้ยค่ะก็เลยได้เข้าไปทำที่ Hotel Thailand นะ hotelthailand.com คือเราไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีเลยค่ะแต่ว่าพอเราไปเริ่มทำแล้วเราชอบมากแทนที่จะเดินไปเคาน์เตอร์ไปจองตั๋วเครื่องบินอ่ะทำไมไม่จองออนไลน์คือเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเนี่ยคือสิ่งที่เราอยากจะทำเราอยากจะทำงานด้านนี้เราอยากจะทำเทคโนโลยีที่ให้มันเป็นประโยชน์กับคนมากขึ้นเพราะฉะนั้นพี่อ้อก็เลยเบี่ยงสายค่ะศึกษาเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยี
อืม อืม
แล้วก็มอง career ตัวเองบอกว่าเอ๊ะถ้าเราจะเข้าใจเทคโนโลยีมากขึ้นเราควรจะต้องพยายามที่จะสมัครเข้าไปทำบริษัทที่เขาเป็น big brand แล้วเราได้ไปเรียนรู้จากองค์กรเหล่านั้นนะคะหลังจากทำท่องเที่ยวออนไลน์แล้วพี่อ้อก็เลยสมัครไปทำที่ Microsoft ตอนนั้นก็ไปทำเป็นตำแหน่ง Partner Manager คือดูแล partner ที่ขายสินค้าของ Microsoft เกี่ยวกับเรื่องพวก Business Enterprise ทั้งหลายค่ะ
อ๋อ
เช่นโปรแกรม ERP CRM Business Intelligence อย่างเงี้ยค่ะ หลังจากนั้นเนี่ย Google ตอนนั้นยังเป็น baby อยู่แหละก็ประกาศอยากจะได้คนมาทำงานที่ประเทศไทย ไม่ใช่ที่ประเทศไทยทำงานสำหรับประเทศไทยเพราะว่าตอนนั้น Larry Page ค่ะ Larry Page บอกว่าเอ๊ะมันยังมีประเทศที่เราไม่รู้จักอีกเยอะเลยทำยังไงเราถึงจะ
ไปทั่วเนาะ
รู้ว่าประเทศเขาใช่ไหมLarry Page เอ๊ะประเทศเขาใช้ Google กันไหมอ่ะ Larry Page ก็ถาม
อืม
เป็น Google หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันเพราะเราไม่เคยไปประเทศเหล่านั้นเลยเพราะฉะนั้น Larry Page บอกว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นเนี่ยเรามีคนที่อยู่ประเทศนั้นๆเนี่ยแล้ว study หาโอกาสว่าจะ Google เนี่ยจะไปทำธุรกิจในประเทศนั้นได้ยังไงนะคะเขาก็เลยตั้งตำแหน่งนี้เรียกว่า Country Consultant ไปดู scout ว่าเอ๊ะประเทศนี้ Google ควรจะไปทำธุรกิจอะไร ก็ทำ Google อยู่10 ปีนานมาก
อืมซึ่งใน10 ปีนั้นคือคุณอ้อก็คือย้ายไปหลายๆตำแหน่งเลยอะไรอย่างนี้
ใช่ ย้ายไปหลายๆตำแหน่งตอนแรกก็ทำของ Country Consultant อันนี้ก็คือ base จริงๆแล้วเป็นรีโมทค่ะอยู่ที่เมืองไทยแต่ว่าก็จะ report อยู่ที่ Mountain View ได้เรียนรู้เยอะมากที่ Google คือพี่ว่าเป็นโรงเรียนอะเป็นเหมือน campus ที่เรา เข้าไปเรียนในชีวิตจริงเราได้ทดลองเราได้ทำแล้วเราได้เรียนรู้เราได้เรียนจากคนอื่นๆด้วย
และตอนนั้นคือคุณอ้อมองไว้เลยไหมคะว่าแบบเออเนี่ยอยากจะไต่เต้าในองค์กรนี้เพราะจริงๆแล้วคุณอ้อก็ถือว่าย้ายงานมาโดยตลอดนะแปลว่าต้องคิดถึงเรื่อง career ตลอดเวลาแล้วตอนนั้นทำไมถึงเลือกที่จะอยู่ Google 10 ปีแล้วก็เติบโตในองค์กร
คือจริงๆสนุกมากจริงๆคิดว่าจะอยู่ที่นี่ตลอดเลยจะอยู่ Google ตลอดเลย แต่ว่ามันก็จะมี mission หนึ่งที่เราอยากจะทำคือเราอยากจะให้ Google เนี่ยมา set up Office ที่ประเทศไทย
อืม
เป็นความใฝ่ฝันอยู่ละเพราะว่าตอนนั้นก็ไปอยู่ที่สิงคโปร์ค่อนข้างสักระยะหนึ่งทำ Southeast Asia ทำ Asia Pacific เราก็จะไปทำอินโดนีเซียทำมาเลเซียเราก็ทำรู้สึกดีเรารู้สึกได้เรียนรู้
อืม
market ใหม่ๆเรียนรู้ culture ของประเทศนั้นๆแล้วก็คือดีไซน์ออกมาเพื่อให้เหมาะกับ user ที่นั่นใช่ไหมคะแต่พอบอกเอ้ยโปรเจกต์นี้เราทำประเทศไทยด้วยนะเราก็จะแบบอุ้ยรู้สึกแบบแววตาลุกโชติโชนมากแบบเฮ้ยเราอยากทำให้คนไทยมากขึ้นเพราะฉะนั้นก็เลยตัดสินใจว่าโอเคเมื่อ Google บอกว่าเดี๋ยวเราจะ study นะว่าเราจะเปิดออฟฟิศที่ประเทศไทยละทำ Google Thailand อยากให้คุณอ้อเข้ามาอยู่ในทีม lead ด้วยเพราะฉะนั้นแบบเราก็เริ่มเปลี่ยน
อืม
career ละ ถ้าเกิดเราอยากทำให้ประเทศไทยแล้วพอมี Google Thailand เรากลับใช่กลับมา
ตัวละ
locate ที่เมืองไทยอันเนี้ย career path จะเป็นยังไงอันเนี้ยก็ต้องไปนั่งดูอีกมุมนึงเพราะฉะนั้นพี่ก็จะดูฝั่งพี่ก็จะดูตำแหน่งฝั่ง marketing หรือว่าฝั่ง product development อ่ะจะเป็นคนที่ค่อนข้าง cross function แล้วดูแล country ได้ค่อนข้างเยอะ ที่สุดแล้วเพราะมันจะไม่ได้ specific มากเกินไปนะแล้วก็ต้องขอบคุณ
อืม
Google เพราะว่าเราเรียนรู้จากหลายตำแหน่งที่น้องนี้บอกอะค่ะพอมัน rotate ไปหลายตำแหน่งอะการที่มาเจออะไรที่มัน
อืม
cross function หรือ cross product มันแบบสบายมาก
ก็คือเหมือนคุณอ้อรู้สึกสนุกมาตลอดเลยไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยต้องย้ายไปไหนอะไรอย่างนี้
ใช่รู้สึก happy กับ Google แหละซึ่งไอ้วันสุดท้ายที่พี่อ้อตัดสินใจได้ว่าเฮ้ยฉันอยากจะไป explore เรื่อง startup แล้วอะค่ะ
อืม
ก็คือฟัง Larry Page พูดตอนนั้นเป็น TGIF Thank God it's Friday
อ่าอ่า
Larry Page ก็จะบอกว่าอะไรนะ if you are not ใช่ไหม doing something that are crazy then you are doing the wrong thing
อ๋อก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมีไฟแล้วต้องไปแล้วล่ะต้อง take risk อะไรอย่างเงี้ย
เออแบบเฮ้ยอะไรนะ คือจริงๆมันต้อง crazy ขนาดไหนเนี่ย ทุกวันนี้อยู่ก็ crazy มากแล้วนะ
นึกว่าที่ทำอยู่ก็มันแล้วนะอะไรอย่างงี้
ใช่บางทีไม่ได้นอนแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเฮ้ยไม่แต่มันต้อง crazy มากกว่านั้น crazier อย่างเงี้ยแบบเฮ้ยอ่ะอ่ะ Larry Page ก็เหมือนจุดประกายแล้วพี่อ้อบอกว่าเอาสิคือถ้าพี่อ้อไม่ออกมาทำสตาร์ทอัพ ตอนนั้นนะคะ เราอาจจะไม่อยากออกมาอีกเลยก็ได้
อืมเพราะว่าด้วยวัยด้วยอะไรด้วยเนาะอืม
เพราะเรารู้สึกว่าเราอยู่ ใช่มันด้วยวัยใช่ถูกต้องน้องมีพูดถูกคือบางทีวัยคนเราก็จะแบบเฮ้ยเราพออายุน้อยๆอ่ะ <laughs> energy มันเยอะแล้วเราก็ไม่กลัวที่มันจะลำบากถูกไหมแต่พออายุเยอะขึ้นเราก็จะรู้สึกเอ้ยทั้งสุขภาพทั้งเรื่องครอบครัวหลายปัจจัยเนี้ยพี่ก็แบบเฮ้ยก่อนที่เราจะแบบ
อืม
อยู่ใน comfort zone จนเราแกะตัวเองออกมาไม่ได้แล้วอะ
ก็ต้อง take มาแล้ว
เพราะฉะนั้น ถูกต้องคือ now or never แบบไปตอนนี้แหละอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ไปบอก Google Google ก็บอกว่ารอก่อนช่วยฉันก่อน เพราะตอนนั้นกำลังทำโปรเจกต์ YouTube Thailand
อืม
เออเดี๋ยว launch YouTube Thailand ให้เสร็จก่อนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็คุยกัน ฝั่งสตาร์ทอัพค่ะ ฝั่งสตาร์ทอัพก็ไปคุยกับ co-founder อีกสองท่าน นะคะเพราะว่า
อืม
ไปคุยเขาก็จะมี product ที่แบบ initial กันไว้แล้วอะค่ะ คือแบบไปคุยกับเขาก็บอกเฮ้ยเราอยาก join you มากเลยเราอยากทำ product นี้เหมือนกันไอเดียดีมากเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนแล้วทำไงให้คนเข้ามา
ซึ่ง background เป็นสายลงทุนมาตั้งนานแล้วด้วยเนาะไม่ได้กลับมาเลย
ลงทุนได้ ใช่ไม่ได้มาเราก็เรียน finance เราก็เรียน
รอ10กว่าปี
finance and banking นะเราช่วย you ได้
อืมอืมอืม
เรามีประสบการณ์ Google มาไปขายตัวเองเหมือนสมัครงานเลยอะค่ะ ไปขายตัวเองให้กับ co-founder อีกสองท่าน ปรากฏเขา reject
อ้าวอ้าวเราทำไงอะ
บอกพี่อ้อยอย่าเพิ่งมา เพราะว่าตอนนี้มันอยู่ในช่วงของตัว early stage ที่เป็นลักษณะเหมือนกับทำ
สี่
product ก่อน
ก็คือแต่ว่าเริ่มแบบคุยคุยไว้แต่ว่ารู้สึกว่าเฮ้ยยังไม่ใช่
ก็
right timing เราก็เลยแบบเออยังไปต่อกับ Google แหละแต่คือวันนั้นที่ฟัง Larry Page นี่คือฉุกคิดละ ว่าเฮ้ย น่าคิดแล้วก็ไปลองหา explore แล้วพอจุดหนึ่งถึง right timing ว่าเฮ้ยเขาได้ product market fit แล้วนะจิตตะ product เนี่ยน่าจะขายได้เขาต้องการคนมาช่วยขายคนนั้นก็เลยเป็นพี่อ้อ
ใช่ ใช่ถูกต้อง แต่เราก็คือ involve ตั้งแต่แรกเพราะว่าเราต้อง
อืม
get into กับ product ก่อนถูกไหมว่าเฮ้ย product เนี้ยมันเรา
เข้าใจเนาะอืม
believe ไหมเออเรา believe ใน product นี้ไหมเรายอมที่จะก้าวออกจาก Google มา join startup อันนี้ไหม นะคะอันนี้ก็คือ believe มันแล้วล่ะ passion ในตัวนี้แหละแต่ว่าจังหวะที่พี่มามันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรกับเขา พี่อาจจะ con
อ่าอ่ายัง
งานเลย
อืมซึ่งตอนนั้นมัน
อ่ะ ก็ไม่
overlap กันนานแค่ไหนอะคะ
1 ปีค่ะ ประมาณ1 ปี
หนึ่งปี
ก็พอดีพี่ก็เคลียร์ Google เสร็จก็คือเป็นโปรเจกต์แบบ Masterpiece ทำเรื่องของ YouTube Thailand คือ YouTube Thailand เนี่ยแบบโอ้โหทำทุกส่วน เพราะมันต้องเป็น Ecosystem อย่างเงี้ยค่ะ ก็ค่อนข้างยากก็ทำจนจบเปิดตัวเรียบร้อย
อืม
หลังจากนั้น ไม่กี่เดือนถัดมาพี่ก็ลาออกมาแล้วก็มาแจมที่จิตตะ
คือพี่ก็เป็นแบบผู้บริหารที่ยิ่งใหญ่มากๆใน Google Thailand มีเงินเดือนที่ก็น่าจะสูงมากๆ stable เพราะว่าแบบบริษัท Google ก็คือแบบทุกคนก็รู้ว่าจังหวะนั้นมันก็น่าจะโตจนอลังการแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอะไรทำให้กล้าที่จะแบบ เออช่างมันเถอะเงินเดือนที่ stable อะเรามาลงกับ startup ดีกว่า คือมันต้องแบบมันต้องใจแค่ไหนคะถึงจะกล้าตัดสินใจแบบนั้น
ค่ะ ใช่ใช่จริงๆคิดเยอะมากคือมันก็ต้องมาดู pro and con อะคือมีแบบเอากระดาษมาร่างเลย <laughs> เอากระดาษมาแบบทำ project plan เลยอะค่ะเฮ้ย pro and con คืออะไรบ้างสิ่งที่เราจะได้กับสิ่งที่เราอาจจะต้องเสียไป คือเรารับได้ไหมเราโอเคไหมเพราะว่าแน่นอนเงินเดือนมันไม่ได้เท่า Google แน่ๆแต่ว่าในการเงินเดือนลดอะมันได้ benefit คนละอย่างนะคะเพราะว่าเงินเดือนลดอะเราได้หุ้น
ก็ได้ที่
ถูกไหมเพราะเราต้องเป็นมีหุ้นอยู่แล้วเพราะว่าเราก็จะเป็นหนึ่งใน co-founder เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราได้หุ้นของสตาร์ทอัพแต่ value ของหุ้นในตอนนั้นน่ะมันก็
ยังไม่เท่าไหร่นะ
สูงหรอกใช่แต่ว่าเราก็บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวเราทำให้มันสูงได้นั่นคือ in the future มันคือ money in the future แล้วอะ อันที่สองก็คือเรื่องของงานเรื่องของตำแหน่ง มันเป็นสตาร์ทอัพเล็กๆที่ตอนนั้นมีคนอยู่ไม่ถึง10คน
อืม
เราอาจจะแบบไม่ได้เจอออฟฟิศที่สวยงามเหมือน Google เราอาจจะไม่ได้เจอคนเก่งๆแบบทั่วโลกเหมือน Google เราอาจจะไม่ได้เจอ culture อะไรที่มันรู้สึกเราสนุกมาทั้งชีวิตกับ Google อันนี้ไม่เป็นไร เราก็มาดูว่าเอ้ยเราอยู่ได้ไหมแต่เป็น องค์กรที่เราจะ build ด้วยมือของเราเอง
อืม
เราก็ challenge ตัวเองว่าเอ้ยเราทำได้ไหมเราอยู่มาตั้ง10ปีเราเก็บเกี่ยวอะไรสิ่งดีจาก Google ที่เรารู้สึกว่าเราเอาไปปรับให้กับองค์กรให้กับสตาร์ทอัพได้ไหมคือพี่อ้อเอามาค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะ แต่ก็เอามาปรับเช่นเอาเรื่อง
อืม
OKR เนี่ย OKR มาเอามาอยู่แล้วเอามาทำตรงนี้เรื่องของกระบวนการทำงานเรื่องของการ
อืม
build up culture ในการทำงาน open culture อะไรต่างๆแต่ว่าแน่นอนคงไม่ได้ 100% เพราะว่าเราก็ไม่ใช่จิตตะจิตตะก็ไม่ใช่ Google ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นการที่จะสร้าง
อืม
culture ของตัวเองค่ะเราเรียนรู้แล้วเราก็มาปรับให้เข้ากับ context เข้ากับ people เข้ากับสิ่งที่เราเป็นอันเนี้ยก็ถือว่าทำได้ออกมาดีเพราะว่าเราก็เรียนรู้กันมาเรื่อยๆอย่างน้อยพี่อ้อ มีคัมภีร์จาก Google มาบ้างแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ฟังมาถึงตอนนี้คือน้องๆหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักว่าจิตตะคืออะไรอาจจะให้คุณอ้ออธิบายนิดนึงว่า จิตตะตั้งแต่วันแรกที่ทำเนี่ยทำอะไรเป็นหลักแล้วจนถึงวันนี้อะค่ะมี Product อะไรบ้างขายอะไรบ้าง
โอ้ก็จริงๆ Jitta เนี่ยทำมานานละสักระยะหนึ่งแต่ว่าช่วงแรกๆเลยเนี่ยค่ะเราเน้นเรื่องของการวิเคราะห์หุ้น นะคะเราเปิดมาประมาณ9ปีเนี่ยวิเคราะห์หุ้นก่อนเลย ตอนวิเคราะห์หุ้นนะคะเราก็ไปเอา Data เป็น Financial Data มาจาก Thomson Reuters ซื้อมานะคะตอนนี้เปลี่ยนมาซื้อจาก ตัวของ S&P Global ก็คือซื้อมาเลยค่ะแล้วก็เอา Financial Data ค่ะ งบการเงินย้อนหลัง10ปีเนี่ยมาวิเคราะห์
เพราะอืม
มาวิเคราะห์ทีนี้ตอนวิเคราะห์เราทำอัลกอริทึมของเราเองเลยวิเคราะห์ว่าหุ้นตัวไหนเป็นหุ้นที่ดีและเป็นหุ้นที่น่าซื้อ ราคายังไม่แพงเกินไปคือ valuation ยังไม่แพงเกินไปและเป็นหุ้นที่แข็งแกร่งนะคะด้วยคอนเซ็ปต์ของ Warren Buffett คือ buy a wonderful company at a fair price เพราะฉะนั้นเวลาเราทำอ่ะเราก็จะต้อง วิเคราะห์ออกมาแล้วก็อ่านมาพิสูจน์ว่ามันสร้างผลตอบแทนให้กับนักลงทุนไหมเป้าหมายของเราก็คือแค่อยากให้ชนะตลาดได้นะคะในระยะยาว คงไม่ใช่แบบเฮ้ยเข้ามาแล้ว
อืม
100% 200% เพราะว่าแน่นอนเราทำได้ไม่ตลอดเวลาอยู่แล้วอ่ะหลักการของเราลงทุนระยะยาวยังไงให้ได้กำไร
อ่า
อันเนี้ยเราทำแล้วก็เปิดให้ใช้นะคะบน
อืม
jitta.com เนี่ยนะตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงตอนเนี้ยเราเปิดมาประมาณเกือบ19ตลาดหลักทรัพย์ทั่วโลกละ
อืม อืม ก็คือใช้ข้อมูลจากตลาดหลักทรัพย์ทั่วโลกมาวิเคราะห์แล้วก็คำนวณว่าคะแนนหุ้นนี้เนี่ยน่าซื้อไหมไม่น่าซื้อไหมแพงยังควรซื้อตอนไหนซึ่งลูกค้าเนี่ยสามารถเข้าไปในแพลตฟอร์มแล้วก็ดูได้ว่าโอ้หุ้นตัวนี้น่าซื้อนะซื้อเลยละกันอะไรอย่างนี้
คือเยอะมาก ใช่ ใช่ใช้ฟรีได้เลยเราวิเคราะห์ให้เสร็จแล้วอยู่ไม่ต้องเอา
นี่คือที่ออกมา อืม
Data ดิบไปนั่งวิเคราะห์เอง ซึ่งตรงเนี้ยเราทำแบบ
อืม
cover major market หมดละใครอยากลง US อยากลงจีนตอนนี้จีนมาแรงมากอยากไปอินเดียค่ะ
อืม มีหมดอ่ามีหมด
มีหมด19 market
อืม
ตอนนี้เรามีคนใช้อยู่ทั่วโลกเลยคนที่สวีเดนก็มีนะคะอย่างของ US ก็จะใช้เยอะในกลุ่มที่เป็น value investing คือกลุ่มที่เป็นนักลงทุนแบบเน้นคุณค่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ทำสำเร็จได้ในระดับหนึ่งที่ดีมากแต่ประเด็นก็คือ
อืม อืม
คนที่ลงทุนแล้วบอกว่าเราชอบจิตตะมากคนที่สิงคโปร์คนที่อเมริกาหรือคนที่ UK อย่างเงี้ยเขียนอีเมลมาบอกเฮ้ยแบบแพลตฟอร์ม you ดีมากเลยชอบมากเลยนะอันนี้มี แต่มีแค่ 10% ค่ะ อีก 90% เกิดอะไรขึ้นรู้ไหม แพลตฟอร์ม you ดีมากเลยแต่ฉันลงทุนเองไม่ได้ คือแล้วพี่ซื้อแล้วยังไงต่อนะ คือพี่ต้องถือตลอด
ทำไม่เป็นอ่า
พี่ขายตอนไหนเราจะขายตอนไหนเราซื้อหรือเราจะซื้อกี่ตัวเราจะแบ่งสัดส่วนยังไงเราจะกระจายความเสี่ยงยังไงคือมันเริ่มมีอะไรเยอะแยะมากมายที่คนรู้สึกว่าเฮ้ยช่วยหน่อย อ่ะเราก็เลยตัดสินใจทำ
อืม
jitta wealth Jitta Wealth เนี่ยจะเป็นอีกโมเดลหนึ่งก็คือดูแลจัดการกองให้กองทุนให้จัดการพอร์ตให้โดยที่เราก็เอาตัว Jitta Ranking อ่ะซื้อหุ้นตามที่เราวิเคราะห์เนี่ยแหละแต่คุณไม่ต้องซื้อเองเดี๋ยวเราจะทำตัวเทคโนโลยีเราเป็น automated investing คือเป็น automation นะคะคือดูแลทุกอย่างให้กับลูกค้าโดยลูกค้าไม่ต้องทำอะไรแล้ว you ก็จ่ายค่าบริหารจัดการให้ฉันโดยจ่ายราคาถูกมากเพราะว่าเราไม่ได้ใช้คนทำใช่คือกองทุนที่อื่นอาจจะคิด
อืม อืม ซื้อกองทุน อืม
2% แต่ของเราขอคิด
อืม
0.5% นะเพราะว่าเราใช้เทคโนโลยี
อืม อืม
run automation ทุกอย่างเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
พอเริ่มทำแล้วคนก็ชอบมาก ท้ายที่สุดแล้วปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ Data ที่ว่าฉันจะเอาไปตัดสินใจซื้ออะไรหรือเปล่าปัญหาคือตัวเราเองเราเป็นนักลงทุนไม่ได้เพราะเรามีสิ่งอื่นที่เราต้องทำเยอะ
จิตตานี่เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยนะคะก็คือตอนแรกๆคือทำมาเป็น tool ที่แบบโอเคช่วยในการลงทุนเฉยๆแต่ว่าเหมือนเรียนรู้จากลูกค้าไปเรื่อยๆจนพบว่าเฮ้ยจริงๆแล้วช่วยเขาลงทุนอ่ะก็ลงทุนแทนเขาเลยก็ได้เพราะจริงๆแล้วคนส่วนมากอ่ะไม่มีเวลามาลงทุนก็เลยเปิดมาเป็น Jitta Wealth ซึ่งตอนนี้ก็คือใครๆก็สามารถลงทุนใช้ได้แต่ที่ดีไปกว่านั้นก็คือ Jitta เนี่ยมีระบบ AI หรือว่า Machine Learning ทั้งหลายเนี่ยที่ทำมาอยู่แล้วเนาะก็เลยเอาพวกเนี้ยมาลงแทนคนก็เลยถูกขึ้นไปอีก benefit สำหรับคนเป็น
ใช่
learning ที่ดีมากเลยค่ะเพราะว่ามีการแบบเรียนรู้จากความต้องการของลูกค้าเราก็สามารถใช้strength ของตัวบริษัทเนี่ยมาทำให้ตัวเราอะ
ค่ะ
สร้าง solution ให้กับลูกค้าได้เรื่อยๆก็เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆแล้วก็ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถไปใช้ได้เนาะ
ก็ขอบคุณมากถ้าใครจะลงทุนนะคะให้ Jitta Wealth ดูแลได้นะคะ
วันนั้นที่ตัดสินใจออกมาจาก Google แล้วก็แบบวันนี้ก็ผ่านมาอีก10ปีละอะ compare 10ปีนั้นกับ10ปีนี้คือวันนั้นที่ออกมาภาพที่มีภาพที่คิดไว้ในหัวไหมคะว่าอีก10ปีข้างหน้ามันจะเป็นแบบวันนี้ที่พี่อ้อนั่งอยู่ตรงนี้
จริงๆแอบนึกว่าเป็นเพราะว่าเราต้องมีความฝันอยู่แล้วคือนี้มันผ่านมา น่าจะเกิน5 เดือน5 ปีแล้วไง คือคิดเร็วกว่านี้หมายความว่า พี่อาจจะคิดว่าเอ้ย5 ปีเราควรจะต้องไปถึงจุดนี้ได้แล้วอะค่ะหรือเราอยาก จะไปเร็วแต่ว่าเราตอนที่มันไปเร็วมากไม่ได้ตอนนั้นก็รู้สึกเฟลเล็กๆนะคะว่าเอ๊ะทำไมเรายังก้าวอยู่ที่เดิมเราทำไมขยับไม่เร็วคือเราอาจจะไปดูสตาร์ทอัพอื่นๆไหมคะเวลาเขา growth แบบเขา growth จนกระทั่งสำเร็จอย่างเงี้ย 3-4 ปีก็จะเห็นภาพแล้วอย่างเงี้ยค่ะเรารู้สึกสตาร์ทอัพที่อเมริกามันไปเร็วมากแต่พอย้อนกลับมาดูบอกเอ้ยจริงๆมันก็คนละ context มันคนละ context คนละแบบจุดเริ่มต้นใช่คนละ
Market อืม
market ใช่ที่อเมริกามันอาจจะได้เปรียบตรงนั้นค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเราก็บอกไม่เป็นไรพี่อ้ออาจจะคิดว่าเราอาจจะช้าแต่ชัวร์ <laughs> ช้าแต่ชัวร์กัน
<laughs> อ่ะ
คิดในตรงนี้เพราะว่าอย่างน้อยเราก็ได้เรียนรู้ในระหว่างทางถูกไหมคะคือความสุขที่สุดมันคงไม่ใช่ที่ปลายทางความสุขที่สุดตอนนี้พี่ว่าพี่ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆในระหว่างทางไปเรื่อยๆอันเนี้ยคือสิ่งที่เป็นประโยชน์เป็นสิ่งที่พี่ว่ามัน
อืม
fulfill ให้มีชีวิตรู้สึกว่าเฮ้ยต่อไปอ่ะเรากำลังจะทำอะไรแล้วก็ ในแต่ละวันเวลามีลูกค้าส่ง message มาหาพวกเราอะค่ะบอกว่าเนี่ยขอบคุณ Jitta มากเลยที่ทำให้เขาอะได้ผลตอบแทนดีพี่รู้สึกว่าอันนี้คือสิ่งที่พี่ต้องการมากที่สุดใช่ค่ะ
fulfill อืม อืมอืมโหสุดยอดมากๆเลยก็ยินดีด้วยนะคะจริงๆนี่ว่า Jitta เป็นสตาร์ทอัพที่ดีมากเคยเห็นตั้งแต่วันที่แบบ ใช้แบบ Jitta Score แรกๆแต่เห็นวันนี้เติบโตมามี
อ๋อ
wealth ก็เจ๋งมากๆแล้วตอนนี้โอเควันนั้นที่พี่อ้อบอกว่าวันนั้นออกมาอ่ะมี10คนเนาะวันนี้นี่กี่คนละคะทีม
ค่ะ วันนี้มี50กว่าคนแล้วค่ะ จริงๆเรายังรับอีกเรื่อยๆนะคะเราตอนนี้มีประมาณ50คน แล้วก็มีตำแหน่ง
หลักๆเป็นทีมไหนบ้างอะคะเออมีทีมอะไรบ้างอะ อ่ะ
Engineer ค่ะ ยังไงก็จะต้องเป็นเทคโนโลยี base เพราะฉะนั้นเนี่ย Engineer ก็คือหัวใจ ในการขับเคลื่อนทุกอย่างขององค์กร
อ่ะ Robo Advisor ทั้งหลายที่เรามีอ่ะ
ใช่ใช่แล้วก็ process ด้วยทั้งตัว Product ที่ให้ลูกค้าใช้ ใช่ไหมคะตัวทั้งตัว AI ตัว Automate Investing ตัว
เวล อืม
ทั้งหลาย รวมถึงตัว process ในการทำงานระบบการทำงานทุกอย่างค่ะ เนื่องจากเราไม่ได้อยากจะใช้คนเยอะ เพราะฉะนั้น Engineer ก็จะเป็นหัวใจสำคัญที่เราก็รับเพิ่มเรื่อยๆ
อืม
ตั้งแต่กลุ่มที่เป็นพวก full stack infra ใช่ไหมคะ front end back end mobile mobile นี้ก็อยากได้มาก รวมถึงกลุ่มที่เป็น specific เลย อยากได้กลุ่มคนที่ทำ AI machine learning blockchain
อืม อืม
แล้วก็คนที่เป็น data scientist data analyst อันเนี้ยก็ยังขาดอยู่นะคะ <laughs> ยังอยากได้เพิ่ม
โอเคแล้วคือต้องเป็นคนที่แบบโอเคจบมาเฉพาะทางมีประสบการณ์ทำงานด้านนี้หรือว่าน้องๆจบใหม่นี่รับไหมคะ
รับค่ะ น้องๆจบใหม่ก็รับ แต่ว่าก็อาจจะต้องมีดู potential เหมือนกันนะถ้าเป็นฝั่ง engineer ถ้าน้องจบใหม่ก็จะต้องมี background อยู่บ้างถูกไหมคะเพราะว่า
มีโปรเจกต์ที่เคยทำเกี่ยวกับด้านอะไรพวกนี้
ใช่ โปรแกรมนี้ใช่สมมติน้องบอก mobile dev น้องเป็น mobile dev เพราะฉะนั้นเราก็อยากจะให้น้องโชว์ความเป็น
อืม
mobile dev แต่ว่าโอเคผมเพิ่งจบอะค่ะพี่ไม่สามารถ expect แบบ ความสามารถอันนี้
เออ อลังการนะอ่ะ
ของน้องได้ <laughs> ถูกต้องถูกต้องไม่ต้องตกใจ แต่เราจะดู potential ถูกไหมดูว่าน้องอ่ะมี foundation เป็นยังไง แล้วก็น้องอ่ะรู้สึกอยากจะเรียนรู้แล้วทำได้มากขึ้นมากขึ้นยังไง การแก้ปัญหาถูกไหมคือคนเราอาจจะไม่ได้เขียนโค้ดแบบ
อื ม
perfect ตั้งแต่ day one แต่ว่าเฮ้ยเรียนรู้เราก็เรียนรู้กับโลกของความเป็นจริง เพราะเรากำลังจะทำ mobile app ให้กับลูกค้า Jitta Wealth จริงๆอ่ะหรือ
อืม
jitta.com ที่แบบคนใช้ทั่วโลกจริงๆ อันเนี้ยก็ได้มาพิสูจน์ฝีมือกัน
โอเคก็อาจจะต้องโชว์ทั้ง passion แล้วก็แบบความแบบ willing to learn อะเนาะถ้าเปิดสมมติว่าเป็นน้องๆจบใหม่อะไรแบบนี้แล้ววิธีการสมัครเป็นยังไงบ้างเหรอคะ
ใช่ ก็ส่งเข้ามาเลย ส่งเข้ามาที่ PX People Experience นะคะ ตัว P P Poland X X-ray
เดี๋ยวขึ้นให้
@jitta.com ค่ะ
โอเค
px@jitta.com ก็รับทั้งฝั่ง Engineer แล้วก็ Non Engineer Non Engineer ก็คือสาย Business
อืม
ถูกไหมคะ ไม่ว่าจะเป็น Marketing Sales นะคะอ่ะอันนี้ก็ยังรับอยู่ Content Writer อันนี้ก็ยังต้องรับมากเลย นักวิเคราะห์ พวกinvestment analyst เนี่ยเราก็อยากได้ เพราะอันนี้ก็คือเอาไว้ สื่อสาร นะคะสื่อสารการให้ข้อมูลกับลูกค้า ว่าการลงทุนมันจะต้องเป็นยังไงการ educate ลูกค้า อันนี้ก็ยังรับอยู่เยอะเลยค่ะ
สามารถดูรายละเอียดตำแหน่งที่เปิดรับได้ที่ไหนนะคะ
ที่เว็บไซต์จิตตะได้เลยค่ะ jitta.com/careers
โอเค ได้เดี๋ยวขึ้นไว้ให้เผื่อใครสนใจก็สามารถไปหากันได้เนาะโอเคก็จริงๆวันนี้เล่าโหคุยกันมันมากเลยพี่อ้อเล่าตั้งแต่วันที่แบบยังไม่ได้สร้างจิตตาจนวันนี้จิตตาผ่านมาแล้ว10
career ได้
ปีนี่คือเราคุยกันมา20 กว่าปี <laughs> สุดยอด20 กว่าปีในแบบ20 นาทีสุดยอดมากๆเลยค่ะก็วันนี้ต้องขอบคุณพี่อ้อมากๆนะคะแล้วก็สุดท้ายนี้เนาะก็อยากให้พี่อ้อเหมือนฝากเป็นคำแนะนำเกี่ยวกับการทำงานการเลือกเส้นทางชีวิตให้กับน้องๆที่เพิ่งจบใหม่หรือเพิ่งทำงานละกันค่ะ
ก็จริงๆคนจบใหม่พี่อ้อจะบอกเสมอนะว่าคุณมีแรงเยอะ <laughs> มี energy
อืมอืม
มีแรงใช้มันเถอะใช้มันอย่างจริงจังเลยแล้วก็อย่ากลัวงานที่มันยากงานที่มันท้าทายกระโดดเข้าใส่เลยกระโดดเข้าใส่แล้วก็เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เราควรจะเก็บ experience ให้มากที่สุดให้เราได้เรียนรู้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้อะค่ะให้เลือกงานที่ยาก แล้วก็อดทนมุ่งมั่นพยายามทำเพราะว่าพอทำไม่ได้คือบทเรียนรู้ทำได้โอเคเป็นรางวัลที่เราอะมุ่งมั่นจนสามารถทำสำเร็จไม่ว่างานไหนก็แล้วแต่นะคะให้ยึดตรงนี้แล้วก็อันที่สองที่พี่อ้ออยากจะบอกน้องๆที่จบใหม่ค่ะก็คือบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยงานเนี้ยบางทีเวลาเราสมัครงานเข้าไปบริษัทเนี้ยแล้วเราไปเจองานที่มันอาจจะไม่ได้ชอบซะทีเดียวอะค่ะ
อืม
คือเรารู้สึกว่ามันก็มีงานบางอันชอบบางอันไม่ชอบทำยังไงดีคือนี่คือเรื่องปกติของชีวิตคนค่ะบางทีเราอาจจะไม่ได้แบบทำงานที่เราแบบหรูหราเหมือนในภาพที่อยู่ในภาพยนตร์แต่น้องอาจจะเจองานบางเรื่องที่น่าเบื่อแต่จริงๆไอ้งานที่น่าเบื่อนั่นแหละค่ะมันกำลังจะทำให้น้องอ่ะมีประสบการณ์
อืม ได้เรียนรู้อะไรบางอย่างอืม
ถูกต้องแล้วในอนาคตมันอาจจะเป็นประโยชน์กับน้องเองก็ได้เหมือนที่พี่อ้อเจอพี่อ้อเคยเจองานที่มันน่าเบื่อคือมีคนฝากให้ไปทำบัญชีบริษัทค่ะตอนที่อยู่ที่ท่องเที่ยวออนไลน์
แข็งแกร่ง อืม อืม
ตอนนั้นรู้สึกเฮ้ยทำไมอ่ะมันไม่เกี่ยวอะไรกับฉันมันไม่เกี่ยวกับ career ของฉันทำไมทำนะเขาบอกไม่มีคนพี่อ้อก็นั่งทำประมาณ
อ่าอ่าอ่า
3-4 เดือนเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องหลักการบัญชีจนสามารถทำได้ตอนนี้พี่อ้อมาเป็นเจ้าของบริษัท ต้องมาดูภาพรวมของบัญชีบริษัทรู้สึกขอบคุณที่ตอนนั้น
ที่วันนั้นที่ทำเนาะอืม
ใช่ที่โยนงานที่ไม่มีใครอยากทำโยนงานน่าเบื่อมาให้ฉันทำ
อืม
ตอนนี้มันมีคุณค่ากับฉันมากนะคะเพราะฉะนั้นก็อยากฝากไว้นะว่าทุกงานทุกอย่างค่ะมันมีคุณค่าด้วยตัวของเองใช่
มีคุณค่า
สิ่งที่เหลือก็คือน้องอ่ะจะเก็บคุณค่าหรือว่าจะสร้างคุณค่าของตัวน้องเองยังไงมากกว่าอันนี้สำคัญกว่าค่ะเพราะว่าพอเรามีคุณค่าอยู่แล้วอะค่ะไม่ว่าจะไปสมัครงานไหนตำแหน่งไหนองค์กรไหนอะค่ะทุกคนอยากจะรับน้องทำงานด้วยทั้งหมดแน่นอน
ได้เลยค่ะก็ต้องขอบคุณพี่อ้อมากๆเลยนะคะที่มาแชร์ประสบการณ์แล้วก็ให้คำแนะนำดีๆกับ น้องๆทั้งหลายจริงๆถ้าย้อนกลับไปฟังคือมีข้อคิดตกหล่นมาทุกๆอย่างที่พี่ทุกๆประโยคที่พี่อ้อพูดเลยก็จริงๆควรฟังสองรอบ <laughs> จะได้ตกตะกอนทางความคิดนะคะโอเควันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่อ้อมากๆเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณจิตตาใครสนใจก็ไปใช้บริการเนาะแล้วก็ไปสมัครงานได้ด้วย ก็ขอบคุณพี่อ้อและจิตตามากๆค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณน้องมากค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ